ครับคุณสมบูรณ์แม่เอียหรือว่าเฮียตีเล็ก นะและผู้หลักผู้ใหญ่มากมายร่วมขบวนการเดิน มีตังถือหัวใหญ่หมายใครตบมือดังขอให้ทีมงานพี่น้องชาวโกบอ ค่ายรวยโกบอ ยอใหญ่ นะครับ ชื่อนี้ก็การันตีได้ นะครับในนามของคุณนัน นะครับแล้วก็ทีมงานพี่น้องชาวโกบอ นะ ก็ดีนะครับคืองานบุญประเพณีของพี่น้องชาวโกบอและก็ ชาวฝั่งธนบุรีพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับตลาดพลู เราไปเป็นกำลังใจกันนะ ขอบคุณครับ นาเล็กโกบอ กัปตันเล็ก โอ้โห เจอหัวใหญ่ๆนะครับ เอา เอ๊ะ อย่างนี้สิไม่ค่อยได้เห็น ขอบคุณครับ อย่างนี้สิไม่ค่อยได้เห็น หัวสวยมาก ไอ้อ้วนดีเลยมองไกลอ้วน ขอบคุณคุณนันพ่อใหญ่นะครับ คุณยอพ่อใหญ่หรือว่าคุณนันพ่อใหญ่ ชื่นชอบผลงานใครอะไรก็ไปหาก็ได้ที่ร้านอาหารตามสั่ง ร้านไหนฮะ ซอยโกบอร้านคุณนัน เป็นเพื่อน นะแล้วโต๊ะจีนก็คุณตินะครับนะ ติ
ช่วยกันดูนะครับ
ครับนี่นะครับเขาบอกนกมันต้องมีขน คนมันต้องมีพวก ถ้านกไร้ขนเปรียบเสมือนคนไร้พวกมันบินไม่ได้ไกลนะครับ
ด้านนี้แหวกเลยไม่ให้รถไปเลย
ยังไงมันเก่งกองเดินหน้าไปถอยหลัง
ตรงมานี่ถอยติดรถเราเนี่ย เคลียร์รถนิดนึงตรงนี้ ใครอยู่บ้างได้ไปไหนวะ ให้เลี้ยวเข้าไปเลยปาดเข้าไปเลย ด้านหน้ารถเฉียงหลบนิดนึงครับ ด้านหน้ารถเฉียงปากซอย หลบนิดนึงเข้าเลยครับเข้าเลย
ชื่อนี้การันตีได้เลยนะ6ชั้นครับ หกชั้นเหยียบหัวตัว สี่ ชูลอยครับกับทีมงานจอพ่อใหญ่ครับ ทางให้รถเข้าไป นำโดยคุณเอ็กโกบอ โดยเฉพาะนางกระตั้วนะครับ บุตรสาวของคุณเอ็กโกบอ ตากแดดก็ดำเลยลูกเอ้ยดำอยู่แล้ว อากาศคนได้เลย ชื่นชมชื่นชอบตบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆด้วย ลูกหลานชาวโกบอ พยายามไหลอ่อนแรง นะครับได้เก็บภาพง นะครับ ให้ตัวนี้หน้าไว้เสือตัวนี้ไว้ เสือนี่ไม่ดุนะครับลองเอาแบงค์ร้อยแบงค์500วางไว้นะครับจะไม่ดุ เอาดิ เอาดิ บอกตังค์ใครกิน ขอทางด้วยนะครับพระขอทางให้ทำการแสดงด้วย และคิดดูกระตั้วผมอ่ะ ถุงมือก็ไม่ใส่รองเท้าก็ไม่ใส่มือล้วนๆขาล้วนๆจะไม่ตบมือให้กับกระตั้วไทยของเราใช่ไหมนะครับครับทีมงานยอพ่อใหญ่นะครับ มือก็ไม่มีถุงมือ รองเท้าก็ไม่ใส่ ไอ้ตัวเล็กมันสอนให้มองบนมองบาง แทบแทบ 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 แทบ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  โอ้โห เอาให้ตังโหลดด้วย มันโหลดไอ้เสือตัวเล็กตังโหลดด้วย ดูครับมา เข้ามาไว้ไอ้เสือดำ
เฮ้ยนี่เฮ้ย
โอ้โห
มา ไปหาจ้างเขามา
กล้องดันเขายิ้มตลอดอ่ะ
อ้าว ป้าควายป้า
โอ้ย
ครับ
เจ้า ลืมรอยรัก ที่สลักฟังรักให้บาดเธอ เจ้ามาไปหัวใจมันถูกเกินแทบลงทั้งยืนทั้งยืนอกตก จากให้ไปหา เมียตาตัวจง วิมานที่ลงลืมสัญญาเมื่อสา
สวยสดงดงามมากครับนะนางลอยนะครับ
ยา
เอาเสียงปรบมือครับเป็นตัว ลูกหลวงพ่อใหญ่นะครับนะ
ขอบคุณครับทีมงานจะตัว
บิน
ใส่มือแดงเห็นแสงแดงกันดานว่าเป็นบ้านงาม ประสาทจะสีเรื่องก็ดีมีล่อใจ แต่เหตุไฉนจึงมีละคิดว่ามันงามดินแดนแห่งเรา นี้แต่ประจำขาดไฟเลยน้ำทุกตามด้วยแสงเดือนดาว คงแค่ไม่ลา บอกเราคงได้ทำให้ท่านเปรียบเจ้ามา